ออกทางนี้ได้ไหม
โอ้สระน้
อาตีน สบายแล้ววันเนี้ย นี่นะครับ ที่พักเราคืนนี้ ออกทางนี้ได้ไหม
ำโอ้สระน้
And this is Aqua Pool Villa นี่เรามีสระน้ำด้วยนะครับ สบายแล้ววันเนี้ย อ่ะจัสตินมาห้องจัสติน
มาเล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังก่อน
อ่ะ เออ
ตอนที่น้องเดินเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
น้องเห็นสระน้ำมันสวยดี
เออ
น้องไม่รู้ น้องก็เลยเดินไป น้องเห็นตรงนั้นอยากไปดูแล้วก็
ป๊าป๊า เออ
ตกเห็นจอด
หัวโขกกระจก
แล้วก็น้องเดินกลับไปน้องตะร้องไห้แล้วน้ำตาเนี่ย
headshot เออ อ่ะเราชมห้องกันต่อ นี่ครับ ห้องนอน master bedroom ของเราจัสตินนอนกับป๊าป๊า
แล้วก็ขึ้นบนดูสิ
เดี๋ยว ห้องน้ำก่อน
เออไป
ห้องน้ำ
ห้องน้ำติดกับห้องกันด้วยนะ
เอ้าทะลุกันเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
แล้วมันจะมีกระจกหรือเปล่า
นี่ พักกันที่นี่หนึ่งคืน นี่ what's up
นี่ห้องใครอะ
อิตาลี อิตาลี
มามา
นี่ น้ำเค็มด้วยจัสตินอย่าออกมาป๊าถ่ายก่อน น้ำเค็มด้วยนะครับ ที่นี่สระว่ายน้ำของเรา เอ่อ ลาคาสตาอะไรนะ โรงแรม อะไรวะ
แต่น้องคิดวันนี้ไม่แสบตา
ลาคัส ลาคัส ลาคาสตา ลาคาสเตล่า โฮเทล เสียใจแต่ไปดูใหม่ เพื่อนบ้านอันแสนสงบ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 ไปจะถ่ายดำน้ำถ่ายรูปน้อง กลับมาที่ของตัวเอง นะครับ สรุปแล้ว สรุปแล้ว น้ำเป็นน้ำเค็มครับ น้ำเกลือ น้ำเกลือ
อันนี้น้องขอว่ายไปหาบาบาได้ไหม
ฮะ เดี๋ยวก่อน ปาตั้งกล้องไว้ก่อน
ปั่นจักรยานกัน ฮะ
ไม่ทันละ
นี่ เราลงไปในน้ำไหม
มา ว่ายมา
เอ้ยระวังระวัง น้องอย่าอยู่ห่างกับป๊านะลูก
ห้ามอยู่ห่างกับป๊านะว่ายมาสองคนเนี่ยถ่ายอยู่เร็วๆหายไปเนี่ยเลย แม่ก็พาเยอะเกิน มา โอ้โห น้ำดีเนี่ย
อะไรกันนะ
บอกสิ
สองสามโอเค
มา
ไก่
ขึ้นมานิดนึงบอกป๊าป๊า
อืม
อ๋อถ่ายงัดเด็กไป งัดถ่ายรูป
มันสร้างนานแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นเนี่ยเถาวัลย์ที่เกาะ
ตรงนี้จะเป็นน้ำเออมีเด็กเล่นน้ำด้วยนะ แล้วก็ยาวไปถึงตรงโน้น
นี่ที่เล่นน้ำ
เฮ้ยแต่มันยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะ
อ๋อ ว่ายน้ำลอดใต้สะพานได้ด้วย
โอ้โห
น้ำฟาดน้ำกระจาย
เยอะที่เองเลย
อืม
เอาด้านนี้ดิจะติน
หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่กลัวน้ำ เอาเอา
โอ้โห เอาท้องลงเด้อเอาท้องลงเด้อ ไฟโดด
และที่นี่คือโรงแรมลาคาเซสตาเขาใหญ่ จบ